ครับผมวันนี้พลายแก้ว ปิยบุตรนะฮะ ไม่เล่นบีบีกันกระบอกนี้มานานแล้วนะฮะโอเค ทำการบรรจุกระสุนนะฮะเดี๋ยวขอเปิดแล้วนะครับ โอเคบรรจุกระสุน เชิดปืนขึ้นเสียง45องศานะครับ มาทำการค่อยๆบรรจงใส่เข้าไปนะครับ ดัง คลิกนะฮะก็ขึ้นลำ นานๆเล่นที่สนุกดีครับ โอ้มัน ตบสะบัดดีครับ โอ้โหแล้ว ฝีมือยังนิ่งอยู่ฮะขนาดไม่ได้ยิงมาหลายเดือนแล้วนะฮะเดือนกว่าสิใช่ เมื่อยพักก่อน ครับ สองมือบ้างอะ เมื่อย โอ้สองมือนี่หมูเลยครับ โอ้ข้างสไลด์ครับสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผลงานการยิงผมเป็นไงบ้างนะครับ นี่นะครับจะให้ดูนะครับว่า ก็ยังฝีมือก็ยังคงที่เหมือนเดิมนะเข้ากลางหมดเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้คงจะเริ่มเมื่อยแล้วมันเริ่มกระจัดกระจายแล้วมันจะเริ่มเมื่อยแล้วเมื่อยแขนแต่นี้แบบ10นัดแรกอะเข้านี้หมด ตอนนี้ยิงตอนนี้ก็กระจัดกระจายนิดหน่อยไม่เป็นไรนะฮะก็ไม่ได้ยิงมาหลายเดือนแล้วนะครับ ครับผม โอเคครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ